สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูรีวิวของ SHOTMAXX นะครับนาฬิกา Pro Timer นะครับจาก Double Alpha นะครับนี่คือนาฬิกานะครับ มันก็จะมีเวลาแล้วก็วินาทีเราสามารถที่จะปรับโหมดเป็นวันที่ได้นะครับ กดปุ่มโหมดอีกทีเพื่อเป็นนาฬิกา timer นะครับ แล้วก็ตัวจับเวลาถอยหลังนะฮะตัวจับเวลาถอยหลังก็เป็นอย่างนี้นะครับ เราจะข้ามโหมดเวลาแล้วก็จับเวลาถอยหลังมาเป็นที่ timer นะครับ timer เนี่ยก็จะทำตัวเหมือน Pro Timer ทั่วไปนะฮะ สามารถที่จะกด Start เพื่อจับเวลาปี๊บแล้วก็เสียงดังก็จะดังนะครับ เสียงปืนลั่นก็จะจับเวลาทันทีนะครับ เช่นปืนลั่นปุ๊บ หนึ่งครั้งนะครับ โอเค กด review นะฮะ reset นะครับ คราวนี้เราสามารถที่จะตั้ง delay random แล้วก็ instant ได้เลยนะครับ กด Par Time เลือก Par Time ได้ Auto Start ก็ได้นะครับ Beep เราก็สามารถที่จะเลือกแบบ 1 แบบ 2 หรือไม่มีเสียงก็ได้ เซนเซอร์ก็เป็นระบบไมค์หรือระบบ accelerometer นะครับ accelerometer ตัวนี้จะจับแรง recoil นะครับ โดยไม่ต้องใช้ไมค์เลยนะฮะsensitive นะครับ เราสามารถที่จะปรับเป็น minimum หรือว่า maximum คือ airsoft ก็ได้นะครับ filter ก็คือ shot dead time นั่นเองก็คือช่วงเวลาที่มันจะไม่จับเวลานะครับ 0.0209 วิ ส่งข้อมูลผ่านบลูทูธได้สามารถเปิดปิดได้บลูทูธก็จะกินแบตหน่อย send ข้อมูลทุกอย่างนะครับ เข้ามือถือจะส่งทั้งหมดหรือว่าอันสุดท้ายก็ได้นะครับ Spy Mode ก็คือจับจากการเคลื่อนไหวเริ่มต้น ขยับข้อมือเมื่อไหร่มันจะเริ่มทำงานทันทีนะฮะ คราวนี้เรามาดูที่sensitive ลองดูฟังก์ชันต่างๆของมันนะครับ เมื่อกดโหมดจะเป็นขีด 4 ขีดนะครับ เราตั้งเป็น Airsoft เพื่อจะจับเวลาเราฝึกซ้อมแห้งนะครับ ปืนไม่มีกระสุนนะฮะ เวลากดเริ่มก็กด Start ปุ๊บนะครับปี๊บเสร็จเสียงดัง นี่คือยิงแห้งนะครับ เวลาขึ้นมาที่ 1.31 นัดที่ 2 ที่ 6.28 นัดที่ 3 8.19 แล้วก็ไปเรื่อยๆครับนะครับ Sensitive ค่อนข้างสูงนะฮะ นี่คือ Glock นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเห็นภาพ แต่สมมุติว่าถ้าเกิดเราฝึกกับ CZ Shadow หรือว่าอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็สามารถที่จะเทียบเคียงได้กับลองใช้ลูกโม่ดูนะครับ ไม่มีกระสุนนะฮะเราก็กด start อันนี้เราใช้ fix 3 วินะครับ เราก็จะยิง 5 นัด 11 นัด เวลาก็จะขึ้นเราสามารถที่จะกดรีวิวได้เลย นัดที่ 1 ยิงไปเท่านี้ ที่ 2 split อยู่ที่ 39 ที่ 3 split 32 34 นะครับ กดรีวิวดูไปเรื่อยๆนะฮะ คราวนี้ ลองดูซิว่าเราจะจับได้เร็วแค่ไหน 6 นัดนะครับ 1.8 วิทั้งหมดนะครับ นัดแรก .89 นะฮะ split 19 split 18 split 18 split 18 ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น นาฬิกาจับเวลาที่ใช้ได้ค่อนข้างดีถ้าสนใจนะครับ มาที่ร้าน Addiction ได้เลยนะครับ02-907-1478 หรือ 084-133-7022 ถ้าจะ add ไลน์คุยกันนะครับ addiction-line ครับ addiction-line LINE ขอบคุณครับ